สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเองนะคะ และวันนี้การบอกเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถครอบครัวอยู่นะคะ ต้องฟังคลิปนี้เลย เพราะการจะให้ส่วนลดพิเศษกับรถที่แบบว่าสภาพสวยมากๆนะคะ ตอบแทนลูกค้าที่แบบโอ้โห เดือนนี้นะคะ มาจองกันถล่มทลายนะคะ เพราะว่าการมีบริการที่ดีแล้วก็ส่วนลดโปรโมชั่นที่ลูกค้าแบบว่าจุใจแน่นอนนะคะ นี่เลยค่ะ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ 2.4 GT Premium คันนี้นะคะ จะเป็นตัวท็อปขับ 2 ในปี 2019 เลยนะคะ และการต้องบอกเลยนะคะ ว่าคันนี้จะได้สีขาวมุกแบบนี้สวยๆ แบบนี้ในราคาที่พิเศษมากๆนะคะ ไมล์น้อยมากๆเพียงแค่ 150,000 กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้เข้าศูนย์ตลอดมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะคะ และสำหรับราคา การขอบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ การไม่เคยขายราคานี้เลย จัดโปรหนักจริงๆนะคะ เพราะการจะลดทันที 60,000 บาท เหลือเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถปี 19 เลยนะคะ ลูกค้าตัวก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมปัจจุบันนั่นเองเป็น All New แล้ว และลูกค้าได้ออปชั่นแล้วนะคะ ในส่วนของ Adaptive Cruise Control แล้วด้วยนะคะ การไม่ได้แบบว่าเอารถที่แบบโอ้ปี 16 17 แล้วมาจดปี 19 ไม่ใช่นะคะ คันนี้นะคะจะได้ออปชั่นของปี 18 19 แล้วด้วยนะคะ นั่นก็คือมี Adaptive Cruise Control เบาะปรับไฟฟ้า แล้วตรงเสาอากาศจะเป็นอยู่ด้านหลังแล้วนะคะ การบอกเลยว่าคันนี้ตรงโฉมตรงรุ่นนั่นเองนะคะ ลูกค้าได้ไปการพูดคำเดียวว่าโคตรคุ้มจริงๆนะคะ การเอารถสวยมาทำโปรให้ลูกค้าอีกแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องแบบว่า โอ้โห หาเลยนะคะว่ามีไหมคันนี้สภาพแบบนี้แล้วราคาพิเศษแบบนี้ การให้จุใจเลย และการบอกเลยนะคะว่าการไม่ได้เอามาทำโปรคันเดียว การเอามาทำโปรถึง 2 คันนั่นเอง แล้วสีเดียวกันด้วยนี่เลย คันนี้เลยค่ะลูกค้า คันนี้นะคะก็จะเป็นปี 2019 เหมือนกันนะคะ ตัวท็อปขับ 2 นะคะ ออปชั่นเดียวกันนะ ไมล์เพียงแค่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้น ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ 100%เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเล่มไม่เคยสูญหาย และการขอรับประกันอีกว่านะคะรถนะคะเป็นรถบ้าน 100%ไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูล ลูกค้าซื้อไปสบายใจได้เลย การการันตีไว้ตรงนี้เลย และวันนี้นะคะ การลดเหมือนกัน 60,000 บาท 2 คันนี้การขายราคาเดียวเลยค่ะ วันนี้ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าการพูดได้คำเดียวว่าต้องไวเลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ การแบบว่าจัดแค่ 2 คันนี้เท่านั้นนะคะ ในราคาที่ไม่เคยจัดมาก่อนปี 2019 ราคานี้ โอ้โห มันคุ้มค่ามากๆ การพูดได้คำเดียวว่ามันจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคะ และของแถมการยังไม่หมดนะคะ ขึ้นตามนี้เลยสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การบอกเลยว่าพิเศษมาก เพราะการจะฟรีแวต 7%ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ หรือลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ผ่อนสบายสบายเพียง 13,000 นะคะ เอาไปเลยค่ะ 7 ปีแล้วดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้น พูดได้คำเดียวนะคะ ว่าลูกค้าที่หาปาเจโร่ รุ่นนี้อยู่มาที่นี่ต้องไวเลยนะคะ เพราะการไม่ได้เอาตัวแบบ low หรือตัวเริ่มมาทำโปรนะคะ แต่เอาตัวท็อปมาทำโปรแล้วสีนะคะ การก็เอาสีขาวมาทำโปร การพูดเลยว่าโห รถที่การมาทำโปรนี่คือสวยทั้งรถสวยทั้งสี ภายในก็สวยออปชั่นก็จัดเต็มเข้ามาดูเลยนี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีเรดาร์ cruise control หรือว่า Adaptive Cruise Control แล้วนั่นเองสำหรับคันนี้นะคะ แล้วนี่สภาพสวยๆแบบนี้สีเงาเงาวิงวิงเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีที่ฉีดไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า LED แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะได้กล้องวิว 360 องศาแล้วด้วยนะคะ นี่มาดูเลย ตัวแม็กจะเป็นแม็ก two-tone นั่นเองนะคะ จะเป็นสีดำสลับกับสี โครเมียมแล้วยางจะเป็นยาง Bridgestone ปี 2022 กันไปเลย โอ้โห บอกเลย มันจัดเต็มจริงๆนะคะ แล้วกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยว และสำหรับรุ่นท็อปนะคะ เขาจะมีจุดเตือนจุดอับสายตาหรือ BSM นั่นเองนะคะ ลูกค้าเวลาจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะ ถ้ามีรถมาระบบนี้ก็จะเตือนกระพริบเลยนะคะ มีเสียงตึ๊ดๆให้เรารู้ว่า อย่าเพิ่งเลี้ยวนะคะ มันจะอันตรายนะคะ อันนี้คือข้อดีมาก มันช่วยแบบการขับขี่ได้จริง ๆนะคะ แล้วคันนี้นะคะ เขาก็จะเป็น push start แล้วนั่นเองนะคะ เป็น keyless แบบนี้เลย นี่มีบันไดด้วยสำหรับรถยกสูง ความสวยของสีการให้ไปเลยแบบโห 96-97%นะคะ คือสะเก็ดหินอะไรคือน้อยมาก แล้วเดี๋ยว สำหรับรุ่นตัวท็อปนะคะ เขาจะมาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์รอบคันแล้วก็กล้องหลังนั่นเองนะคะ เวลาเปิดก็ง่าย นี่ ฝาเปิดของปาเจโร่แบบเปิดง่ายมาก และการให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่มีไขน็อตเลยนะคะน็อตเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆเพราะการรับประกันเลยว่าไม่มีชนแน่นอน และในส่วนของภายในก็จะเป็นภายในสีดำนั่นเองนะคะ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าความสปอร์ตนั่นเอง และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือพรมเข้ารูปให้รอบคันนั่นเองลูกค้า การใส่ให้เลยนะคะ บอกเลยว่าโอ้โหหรูหรามากๆของใหม่ 100%นั่นเองนะคะ รอบคันเลย และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในเลยนะคะ คันนี้การพูดได้คำเดียวว่าภายในสภาพสวยมากๆ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในนะคะ การพูดได้เลยนะคะ ว่าใหม่มากออปชั่นจัดเต็มแน่นอนอ่ะเข้ามาดูเลย เดี๋ยวการจะสตาร์ทให้ฟังนะคะ นี่คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะคะ เป็น push start แล้วด้วยนะคะ แล้วเบาะนะคะ เริ่มต้นกันที่เบาะกันดีกว่า เบาะจะเป็นเบาะหนังทั้ง 7 ที่นั่งทรงสปอร์ตแบบนี้เลย เบาะแบบแน่น ๆ ตึงๆ แล้วจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนั่นเองนะคะนี่การไล่ให้ดูตรงประตูเลยริ้วรอยคือน้อยมากนะคะ ตรงคอนโซลเองอะไรคือริ้วรอยคือน้อยจริงๆ แล้วนะคะแอร์แบ็กก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้าเลย และสำหรับหน้าจอนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอของตัวมิซูเองเลยนะคะ แล้วสำหรับตัวท็อปเขาจะมาพร้อมด้วย Navigator หรือระบบนำทางนั่นเองนะคะนี่สามารถที่จะเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือฟัง FM AM ใส่แผ่นก็ได้นะคะ แล้วนี่เดี๋ยวการจะเปิดกล้องวิว 360 องศาให้ดูนะคะสำหรับตัวท็อปจะมีกล้องวิว 360 องศาจะแสดงแบบนี้เลย อันนี้รอบเลยนะคะ และอันนี้เป็นกล้องหลังนั่นเองนะคะ และแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ ในส่วนนี้การต้องบอกก่อนว่าพอเป็นปี 18-19 เนี่ยเขาจะมีแอร์ nanoe แล้วด้วยก็คืออันนี้นะคะ เราสามารถที่จะกดใช้ได้เลย และจะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวาแล้วด้วยนะคะ ข้างหลังก็สามารถปรับเองได้ ลูกค้าดูตรงนี้เลย นะคะ พอปี 18-19 อย่างที่การบอกตรงนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมด้วยหนังที่จะปิดตรงนี้แล้วนะคะ ปกติก็จะมีแค่โครเมียมใช่ไหมคะ ถ้าเป็นตัวใหม่เขาจะมีตรงนี้แล้วนะคะ แล้วโครเมียมอะไรคือแบบว่าค่อนข้างใหม่เลยลูกค้า เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เบรกมือปรับไฟฟ้าแล้ว คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 150,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ หน้าจอกึ่งดิจิตอลแล้ว และนี่การให้ดูเลย คันนี้นะคะ อย่างที่การบอกเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะ ของ Mitsubishi นะคะ เพิ่งจะเข้าเมื่อเดือน 3 ปีนี้นี่เองนะคะ ลูกค้าซื้อไปจะเข้าศูนย์มิตซูหรือจะไม่เข้าอันนี้แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction ทางด้านซ้ายมือนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มในส่วนของการกดก็คือ 360 องศานะคะ กล้องวิว 360 องศาสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ อย่างที่การบอกคันนี้นะคะ จะมี Cruise Control Adaptive Cruise Control แล้วนะคะ นี่ออปชันนี้นะคะ เพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะเป็นเกียร์ Paddle Shift นะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ อันนี้ Push Start แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พวกเซ็นเซอร์ต่างๆ สมุดรับประกันหรือ book service นั่นเอง เดี๋ยวการโหมาเป็นกระเป๋าเลยนะคะ อันนี้ก็คือ book service นะคะ แล้วก็คู่มือการใช้งานเครื่องเสียงหรือระบบนำทางนะคะ แล้วก็คู่มือต่างๆสำหรับตัวปาเจโร่คู่มือนะคะ จะเป็นอันเดียวกับ book service นะคะ จะเป็นเล่มหนาๆแบบนี้เลย และนี่ลูกค้าดูเลย การดูแลศูนย์ของเจ้าของเดิม นี่เห็นไหมคะ อย่างที่การบอกคือรถเนี่ยโอ้โหเขาเข้าศูนย์ตลอด ดูแลตลอดนะคะ ลูกค้าซื้อไปอ่ะการพูดเลยว่าการดูแลรักษาแบบนี้นะคะทำให้เจ้าของใหม่เนี่ยนะคะ ได้รับรถที่มีคุณภาพ และได้รับการดูแลที่ครบตรงตามอายุของเขานะคะ ที่จะต้องเข้าศูนย์ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือดูอะไหล่สึกหรอนั่นเองนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูแถวที่ 2 กันดีกว่านะคะ นี่ลูกค้าบางท่านยังไม่เคยดูปาเจโร่เป็นตัวเลือกนะคะ การบอกเลยว่ามันนั่งสบายและออปชันมันเหนือมากๆนะคะ และนี่การให้ดูเลยพรมเข้ารูปสวยๆแบบนี้ทั้งคันนะคะ เวลาที่เราจะเข้าแถวที่ 3 ก็ง่ายนะคะสำหรับปาเจโร่แค่ง้างตรงหัวเบาะแค่นั้นเองนี่ มันก็จะกระเด้งไปเลยลูกค้านะคะ และแถวที่ 3 นี่การว่าโอ้โหแทบไม่มีคนนั่งเลยนะคะ ลูกค้าดูเลย คือการว่าพับเยอะมากดูหัวหมอนนะคะเป็นรอยพับเลยนะคะ คือสภาพคือค่อนข้างใหม่เลย และเวลาขึ้นก็ง่ายกดแค่นี้เองยกขึ้นเลยนะคะ นี่การทำให้ดูเลยนะคะ และปาเจโร่ดีอย่างหนึ่งเขามีที่จับตรงนี้ด้วยนะคะทำให้เวลาขึ้นมันสะดวกสบายแล้วนะคะ สำหรับตัวท็อปมันยังจะมีออปชันนั่นก็คือทีวีเพดานนั่นเองลูกค้า เราสามารถที่จะใส่แผ่นได้ด้วยนะคะ สามารถใส่แผ่นได้ แล้วก็ดูเองนะคะ แยกกับข้างหน้าได้เลยนะคะ แอร์ก็สามารถปรับข้างหลังได้ แอร์ไม่ร้อนแน่นอน เพราะว่ามีทั้งตอนหน้าตอนกลางตอนท้ายนะคะ แล้วการต้องบอกเลยว่าสำหรับลูกค้าที่มองหารถครอบครัวอยู่นะคะ คันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เพราะราคามันดีมากๆนะคะ การเอารถสวยสภาพดีมาจัดโปร เบาะนี่คือไม่มีขาดไม่มีอะไรแน่นอน ภายนอกก็สวยภายในก็สวย และออปชันยังจะเป็นตัวท็อปอีกต่างหากนะคะ ได้สีขาวเลยนะคะ ในราคาเพียงแค่ 799,000 บาท ปี 2019 เลย มี Adaptive Cruise Control แล้วด้วยนะคะ การขอย้ำเลย เพราะการอยากให้ลูกค้าได้รับรถสวยและออปชันที่จัดเต็มจริงๆนะคะ เพราะว่านานๆทีการจะเอามาจัดโปรการบอกเลยว่าสำหรับปีนี้นะคะ ปี 19 รถปีนี้การไม่เคยเอามาจัดในราคานี้เลยนะโอ้โหคิดแล้วคิดอีกนะคะ แต่ก็อยากแบบว่าเอามาจัดโปรเพื่อตอบแทนลูกค้าจริง ๆนะคะ ลูกค้าท่านใดได้ไปการพูดเลยว่าโชคดีมากแล้วก็คุ้มค่าจริง ๆนะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าจะได้ครบ ลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้ว่าคันนี้เนี่ยมันควรค่าแก่การซื้อหรือเปล่านะคะ การจะพาไปดูเลยไปค่ะ นี่นะคะคือห้องเครื่องบอกเลยนะคะ ว่าน็อตไม่มีขยับนะคะ อันนี้ฝากระโปรงหน้านะคะน็อตเดิมๆไม่มีไขนะคะ ภายในต้องด้านกว่าภายนอก แล้วก็ที่กันความร้อนคือใหม่มากๆนี่สติกเกอร์มอกอะไรยังอยู่ทุกจุดนะคะโอ้โห สภาพคือการบอกเลยว่าถ้ารถได้การรับการดูแลจากศูนย์นะคะ สภาพเครื่องมันจะใหม่มากลูกค้าดูเครื่องนิ่งมาก อันนี้การสตาร์ทมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ เครื่องไม่มีแบบว่าสั่นหรือไม่มีเสียงแกกแกกไม่มีเครื่องเขกเลยนะคะ แล้วจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.4 หรือว่า 2,400 ซีซีนะคะ 181 แรงม้านั่นเองนะคะ โหบอกเลย มันใหม่มากอะเครื่องอะไรคือแบบว่านิ่งมากๆนะคะ คือลูกค้าแบบว่า รถมันได้รับการดูแลศูนย์นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยรถเนี่ยไม่ว่าจะไม่น้อยไม่เยอะนะคะ ถ้าได้เจ้าของเดิมดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ การพูดเลยนะคะว่ามันแบบว่าใช้ได้อีกนานแล้วสมรรถนะของรถเนี่ยมันแบบว่ายังแบบใช้ได้อีกยาวเลยนะคะ และสำหรับลูกค้า ที่สนใจการพูดได้คำเดียวว่าคันนี้การขอย้ำเลยนะคะว่าเป็นปี 2019 ตัวท็อปขับ 2 และราคานะคะ การขายเพียงแค่ 799,000 บาทสำหรับรถที่เป็น ตัวท็อปแล้วมี Adaptive Cruise Control แล้วด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ง่ายมาก ๆ เพียงแค่ inbox เข้ามาหาการไม่ว่าจะ Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทางหรือลูกค้านะคะ จะเข้ามาดูคันนี้ที่ร้านบอกคือการอยากจะเข้ามาดูเข้ามาเลยนะคะ การปักหมุดไว้แล้วนะคะ ชื่อว่าไลออนคาร์รถมือสองภาษาไทยนะคะ เข้ามาเลยนะคะ ร้านการจะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เองหาง่ายมากๆนะคะ ร้านอยู่ติดถนนใหญ่เลย แล้วนะคะ ร้านเราจะเปิดทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะเสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์เปิดปกติลูกค้าเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้ถ้าลูกค้าสนใจที่จะซื้อไม่ว่าจะซื้อสด ก็พิเศษไม่บวก VAT 7%ฟรีค่าโอนนะคะ แล้วถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายๆแล้วก็นะคะ ลูกค้าบอกว่าคุณการอยู่ต่างจังหวัดอยากได้คันนี้ แต่ไม่สะดวกเข้ามาทำยังไงง่ายมากๆนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาคุยกับการหรือ inbox เข้ามาคุยกับเรานะคะ การจะส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัติรับรถได้ทันทีนะคะ บอกเลยนะคะว่า การจะมีบริการส่งรถให้ลูกค้าฟรีถึงบ้านเลยนะคะ ลูกค้าจะมารับที่ร้านหรือจะให้เราส่งก็ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั่วประเทศเลยนะคะ และวันนี้นะคะการรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสนใจรีบทักมาเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้แล้วชอบรบกวนกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ